ควรจะเผยแพร่เวลาในอย่างไรรายละเอียดใน
ทางจังหวัดปัตตานีได้แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงขึ้นมาหนึ่งคณะ
สรุปภาพรวม เหตุการณ์นะครับผม เมื่อคณะกรรมการได้พิจารณาถ้อยคำ และหลักฐานจากฝ่ายต่างๆแล้ว ฟังความได้ว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่บ้านโตชุ ก่อนเกิดเหตุในเรื่องนี้ ได้มีคน สามกลุ่ม ไปที่บ้านที่กำลังก่อสร้าง ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุ อันได้แก่ กลุ่มคนงานก่อสร้างบ้าน กลุ่มที่เข้าเจรจาค่าเสียหายเรื่องรถยนต์ที่เกิดอุบัติเหตุ และกลุ่มคนที่เข้ามาเข้าไป มั่วสุมเพื่อ ที่จะเสพยาเสพติด บริเวณที่เกิดเหตุ ต่อมา เมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ได้มีกองกำลังของเจ้าหน้าที่ ที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษช่วยส่วนร่วมส่วนรวม เรียกว่านปนปภ ช่วยส่วนรวม เข้าปิดล้อมตรวจค้น บริเวณที่เกิดเหตุ และ ควบคุมตัวบุคคลทั้งสามกลุ่ม ได้จำนวน ยี่สิบสอง คน โดยใช้อำนาจตามกฎอัยการศึก โดยสงสัยว่าเป็นกลุ่มที่กลุ่มผู้ก่อเหตุ รุนแรง กรรมการ กรรมการสอบข้อเท็จจริง กล่าวต่อว่า คณะปิดล้อมตรวจค้นได้มีกลุ่มคนในที่เกิดเหตุจำนวนห้าคน ได้วิ่งหลบหนีการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่ ไปไปด้านหลัง ของบ้านที่กำลังก่อสร้าง โดยมีกำลังเจ้าหน้าที่บางส่วน ปกล้อมไล่ติดตาม ต่อมาได้มีการใช้อาวุธปืนฆ่ากันตาย ที่บริเวณสวนยางพารา ห่างจากบ้านที่กำลังก่อสร้างที่เกิดเหตุประมาณ สามร้อย เมตร เป็นเหตุ ให้มีผู้เสียชีวิต สี่ คน ประกอบด้วยนายคอเล็กซามิง นายมะดารี เมระ นายซัดดัมวานุ และนายสุไฮมี เซนและ เซนและโทษละเซนและนี่นามสกุลเซนและไม่ใช่และด้วย โดย ตรวจพบอาวุธปืนและวัตถุระเบิด จำนวนหลายรายการตกอยู่บริเวณศพผู้ตายทั้งสี่คน ซึ่งเจ้าหน้าที่อ้างว่า กระทำวิสามัญฆาตกรรมผู้ตายทั้งสี่คน โดยสรุปแล้วคณะกรรมการ ลงความเห็นว่า เหตุการณ์ดังกล่าวมีความต่อเนื่อง ที่สามารถแบ่งออกเป็นสองช่วงเวลา นั่นคือ ช่วงแรก คือการปิดล้อมตรวจค้นของเจ้าหน้าที่บริเวณบ้านที่กำลังก่อสร้าง และช่วงที่สองซึ่ง เป็นเหตุการณ์วิสามัญฆาตกรรมบริเวณสวนยางพารา ห่างจากจุดแรกประมาณสามร้อยเมตร ผู้ตายเป็นผู้ก่อเหตุ รุนแรงหรือไม่อันนี้คำถาม ต่อประเด็นที่ว่าผู้ตายทั้งสี่คน เป็นผู้ที่กระทำผิดกฎหมายอาญาหรือเป็นกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง แนวแนวร่วมหรือไม่ ทางคณะกรรมการผู้ตรวจสอบเนี่ยได้ ตรวจสอบจากพยานหลักฐาน คำให้การ ยืนยันของผู้นำชุมชนตลอดจนอาจารย์ของมหาวิทยาลัยฟาตานี รวมทั้งจากการตรวจสอบด้านการข่าว ไม่ปรากฏว่าผู้ตายทั้งสี่คนมีพฤติการเป็นผู้ก่อเหตุรุนแรงหรือแนวร่วมมาก่อน จะมีเพียงผู้ตายบางคนมีส่วนเกี่ยวข้อง และเคยถูกจับ กลุ่มในคดียาเสพติดเสพน้ำกระท่อมนี่นะ เสพน้ำกระท่อม และจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากพยานบุคคล ยืนยันว่า ก่อนที่จะเกิดเหตุถึงแก่ความตายและคณะวิ่งหลบหนีควร การควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่ไม่ปรากฏว่าผู้ตายทั้งสี่เนี่ยครอบครองอาวุธและ อาวุธปืนแต่อย่างใด นอกจากนี้ ผลการตรวจพิสูจน์อาวุธปืนที่พบใกล้ศพผู้ตายก็ไม่ปรากฏประวัติในการก่อเหตุรุนแรงในคดีอื่น ในขณะนี้ในชั้นนี้ คณะกรรมการมีความเห็นเชื่อว่าผู้ตายทั้งสี่คนเนี่ยไม่ใช่ผู้ก่อเหตุรุนแรงและไม่ใช่แนวร่วมกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงแต่อย่างใด เหตุการณ์ของเจ้าหน้าที่ ในการริเริ่มปฏิบัติการ สำหรับประเด็นคำถามที่ว่าการริเริ่มปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นของเจ้าหน้าที่ครั้งนี้ ถูกต้องและ สมเหตุผลหรือไม่ จากการที่ให้ ถ้อยคำของเจ้าหน้าที่ ผู้ปฏิบัติการและผู้เกี่ยวข้อง ดังกล่าวข้างต้น คณะกรรมการมีความเห็น ร่วมกันว่าจุดเริ่มต้น ของการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ในครั้งนี้ น่าเชื่อว่ามีเหตุผลเพียงพอเนื่องจากประการแรก เมื่อพิจารณาจากข้อมูล ด้านข่าวกรองแล้วเจ้าหน้าที่ ผู้ปฏิบัติอ้างว่า ปรากฏข้อมูล ข่าวสารความเคลื่อนไหว ผู้ก่อเหตุรุนแรงรายรายสำคัญในพื้นที่ปฏิบัติการคือนายอันวาเดราแม ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุรุนแรงจากระดับสั่งการ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า ผลจากการซักถามผู้ถูกควบคุมตัวในกรณี นี้ของเจ้าหน้าที่ ยืนยันว่าบุคคลสามคนในจำนวน ยี่สิบสอง คนนะ ที่ถูกควบคุมตัวมีความเชื่อมโยงกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ รุนแรงใน กลุ่มของนายอันวา ซึ่งเจ้าหน้าที่อ้างว่าเป็นผลจากการซักถาม มี คำรับสารภาพของผู้ถูกควบคุมตัว นอกจากนี้ เหตุผล ของเจ้าหน้าที่ ยังเกี่ยวข้องกับการที่ เขตอำเภอทุ่งยางแดงในพื้นที่ประกาศ ประกาศใช้กฎอัยการศึกและพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานที่ฉุกเฉินซึ่งเจ้าหน้าที่ทหารสามารถปฏิบัติได้ทันที เมื่อมีเหตุจำเป็น โดยไม่ต้องมีหมายค้น ในในขณะที่การจัดกำลังเข้าปฏิบัติการที่มีจำนวนเพียง สี่สิบ นาย และปฏิบัติการมุ่งต่อเป้าหมายเฉพาะนั้น ก็เป็นไปไปไปตามนโยบายของครมน.ภาคสี่ส่วนหน้า ในชั้นนี้คณะกรรมการมีความเห็นว่า จุดเริ่มต้นของการปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นครั้งนี้ ชอบ ด้วยเหตุผลในการปฏิบัติการ ปืนเป็นของผู้ตายหรือไม่ ปืนเป็น ของผู้ตายหรือไม่ สำหรับประเด็นที่ว่าการวิสามัญฆาตกรรมครั้งนี้ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่เห็นว่า เหตุการณ์ที่เป็นเหตุเป็นเหตุให้มีการเสียชีวิตทั้งสี่ราย นั้นเกิดขึ้นห่างจากจุดเริ่มต้นของปฏิบัติการประมาณสามร้อยเมตร ในบริเวณป่าสวนยางพารา มีเฉพาะเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติการเท่านั้นที่เห็นเหตุการณ์ ประกอบกับคณะกรรมการมีเวลาจำกัด ในการแสวงหาข้อเท็จจริง เพียงเจ็ดวัน จึงไม่สามารถหาประจักษ์พยานอื่นได้มาให้ข้อมูลต่อคณะกรรมการใด ส่วนหลักฐานที่ทางนิติวิทยาศาสตร์ ที่ระบุเขม่าวดินปืนที่ มือ ผู้ตายเนี่ยที่มือผู้ตาย และที่อาวุธปืนของกลาง ไม่มีหลักฐาน บ่งชี้เชื่อมโยงระหว่างผู้ตายกับอาวุธปืนอย่างชัดเจนและยังมีความเคลือบแคลง ในบางประเด็น ในชั้นนี้คณะกรรมการจึงไม่สามารถวินิจฉัยในประเด็นการต่อสู้กับเจ้าพนักงานเจ้าพนักงานโดยให้เป็นหน้าที่ของการแสวงหาพยานหลักฐานในขั้นกระบวน ในชั้นกระบวนการยุติธรรม ซึ่งเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานจะต้องถูกแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมาย คณะกรรมการจึงมีความเห็นว่า คณะกรรมการจึงมีความเห็นน่าเชื่อว่า อาวุธปืนของกลางไม่ใช่เป็นผู้ของผู้ตาย ตั้งแต่ เริ่มต้น ดำเนินคดีเยียวยาและ ปรับนโยบาย จากการประมวลวิเคราะห์ ที่ผ่านมาและสาเหตุ ของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นดังกล่าวข้างต้น คณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงได้มีความเห็น และ ข้อเสนอแนะ เกี่ยวกับการเยียวยาตลอดจนมาตรการในการแก้ไขป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ ซ้ำซ้อน ในลักษณะเดียวกันขึ้นมาอีก ประการแรก เนื่องจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ที่รัฐดังกล่าวข้างต้น ก่อให้เกิดความเสียหายและเกิดผลกระทบอย่างรุนแรงต่อประชาชนดังนั้น เจ้าหน้าที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง กับการกระทำจะต้องถูกดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรม เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นและเป็นธรรมกับทุกฝ่ายและ หากมีความจำเป็น ต้องคุ้มครองพยานให้คดีนี้ผู้รับผิดชอบต้องฝ่าย ทุกฝ่ายนะต้องให้ความสำคัญกับการดำเนินการให้ ความคุ้มครองพยานดังกล่าว ประการที่สอง กรณีที่เกิดขึ้นอันเป็นเหตุให้มีผู้ถึงแก่ความตายจำนวนสี่คนเนื่องจากเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่ รัฐกระทำต่อผู้บริสุทธิ์และเป็นเหตุสืบเนื่องจากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่ง เข้าองค์ประกอบการช่วยเหลือเยียวยาตามระเบียบกพตว่าด้วยการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับความเสียหาย และผู้ได้รับผลกระทบอันเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ สืบเนื่องจากเหตุการณ์ความไม่สงบจังหวัดชายแดนภาคใต้พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จึงเห็นสมควรเสนอให้มีการเยียวยา ตามระเบียบดังกล่าวโดยเร็ว ประการสุดท้าย เป็นข้อเสนอและเชิงนโยบาย เป็นขอเสนอแนะเชิงนโยบายของคณะกรรมการซึ่งมีรายละเอียดดังนี้คือ การปรับปรุงระบบการข่าวกรอง ให้มีความแม่นยำ รวมทั้งการเข้าปิดล้อมตรวจค้นควรประสานผู้นำในพื้นที่ เข้าร่วมด้วยทุกครั้ง ในการปฏิบัติ ควรมีกลไกในการควบคุมและบังคับบัญชาในลักษณะกองบัญชาการร่วมระหว่างผู้บัญชาการเหตุการณ์ กับผู้บัญชาการผู้บัญชา กับผู้บังคับบัญชาในระดับเหนือขึ้นไป เพื่อให้มีการตัดสินใจร่วมกันในการปฏิบัติทั้งก่อนระหว่าง และหลังปฏิบัติการอย่างรอบคอบทั้งนี้ เพื่อปฏิบัติการเสร็จเรียบเรียบร้อยแล้วต้องการการ ต้องการมีการทบทวนและสรุปบทเรียนทั้งทุกครั้ง
คณะกรรมการ ตรวจสอบข้อเท็จจริง กับเหตุการณ์ ที่นำความเสียใจกับพวกเราทุกท่าน ที่ตำบล ทุ่งยางแดง ที่เท บ้านตุชูนะ อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี ขอขอบคุณทุกท่านโดยเฉพาะ ท่านแม่ทัพที่ได้ ดำเนินการ ขั้นตอนที่ ถูกต้อง และก็รวดเร็ว คงเป็นคดีแรกที่รวดเร็วในใช้เวลาแค่หนึ่งอาทิตย์ในการ ตรวจสอบ จนกระทั่งคณะกรรมการต้อง เห็นใจมากๆเมื่อคืนถึงตีสอง เช้าเลย เพื่อจะหาสำนวนที่ ให้เป็นธรรมที่สุดกับทุกฝ่าย ผมก็ได้รับรายงานเกือบทุกระยะเหมือนกันจาก บางท่านที่เป็นคณะกรรมการ เห็นใจอย่างมากเลยภายใต้ดูแลของท่าน หัวหน้า คณะกรรมการท่าน รอง ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ผมในนามมหาวิทยาลัยฟาตอนีก็ดีในนามพี่น้องที่อยู่ใน เหตุการณ์ และก็ เป็นคน ที่ เคยพยายามหาทางที่จะสร้างความสงบสุขในพื้นที่แห่งนี้ ก็ต้องขอขอบคุณกับทุกฝ่าย ฝ่าย นักข่าวสื่อสารก็ดี ที่ระมัดระวังที่สุดในการนำเสนอสื่อเพื่อจะให้เกิดความสันติสุขในพื้นที่แห่งนี้ ผมดีใจวันนี้ทุกภาคส่วนได้มาถึงจนกระทั่งฝ่ายเกี่ยวข้องกับผู้เสียชีวิตทั้งสี่ท่าน เห็นเขาก็ ยืนยันในความปรองดอง ในความเห็นใจซึ่งกันและกัน เจ้าหน้าที่แล้วก็ ลูกๆที่ อยู่ในพื้นที่แห่งนี้ ก็ผมก็มีลูกศิษย์สองท่านคนอื่นก็เหมือนกันคิดว่าเป็นลูกของพวกเรา เยาวชนที่เราจำเป็นต้องรับผิดชอบต่อพวกเขา ในการนำชีวิตที่ดีสร้างความดีงามกับประเทศชาติ ผมดีใจวันนี้ นะแม้จะไม่ถึงสิ้นสุดทุกอย่างแต่ว่ารู้ว่า ลูกๆของเรายังอยู่ในขั้นบริสุทธิ์อันนี้คือ สร้างภาคภูมิใจของผมวันนี้ที่
ค่ะ เป็นความรู้สึกจากใจของท่านค่ะ
ครับ ครับ ขอขอบคุณที่ท่านได้ขออภัย เป็นคำที่มีคุณค่ามหาศาลสำหรับผม ขอให้พวกเราทุกท่านช่วย ทำใจให้มากที่สุด โดยเฉพาะคุณพ่อของพี่น้องที่เสียชีวิต เพราะเราจะต้องเดินทาง ไปสู่ความ สำเร็จอีกมากมายในการสร้างความปรองดอง และก็ ความ สุข ความเจริญของพื้นที่แห่งนี้ครับเป็นความตั้งใจของพวกเรา และก็วันนี้อาจจะยังไม่สิ้นสุดแต่ว่า เราโดยน้ำใจของผู้ใหญ่ของเรา แม่ทัพก็ดีท่านเลขาก็ดี ทุกท่านนะได้แสดงความบริสุทธิ์ใจ ยืนยันที่จะต่อสู้แบบสันติวิธีต่อไปเราต้องเข้าใจว่าสันติวิธีเป็นสิ่งใหม่บ้านเราครับ สิ่งใหม่ก็ต้องเหมือนกับเด็กๆยังไม่บรรลุภาวะสูงเท่าไหร่ในเรื่องสันติวิธีต้องเข้าใจตรงนี้บ้างเพราะเราก็ต้องพยายามสร้างความ สอบอะไรความอดทนอดกลั้น ในการ เปลี่ยนแปลงของการบริหารประเทศชาติของเราไปสู่ความสันติวิธีที่ถูกต้อง เต็มใบและก็ ไม่มีอะไรที่ ผิดพลาดมาก นะใน ชีวิตของพวกเราต่อต่อไป ผมขอขอบคุณทุกฝ่าย นะทุกฝ่ายอีกรอบหนึ่ง ขอให้ทุกคนมีความเมตตาซึ่งกันและกัน และก็มีความเห็นใจซึ่งกันและกันให้ความเป็นธรรมซึ่งกันและกัน อันนี้เป็น คำสอนของศาสนาอิสลามก็ศาสนาพุทธ ผมในฐานะเป็น ประธานร่วม สภาศาสนาสัมพันธ์ เพื่อสันติภาพแห่งประเทศไทย ก็ขอ แสดงความเสียใจที่เรา ต้องเจอกับปัญหาต่างๆครับเราก็ต้องพยายาม ใช้วิกฤต ที่เราเผชิญหน้านี้ให้เป็นโอกาส สำหรับที่เราฟื้นต่อไป นะสร้างความมั่นใจต่อไป ในความยืนยันของ พี่น้องที่เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ของเราในพื้นที่แห่งนี้ และก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ของเราระดับ ประเทศของเราก็ยืนยันทุกเวทีว่าเราจะจัดการทุกอย่างโดยสันติวิธีและก็เพื่อจะสู่สันติภาพที่แท้จริงและต่อเนื่อง ขอขอบคุณครับ
ผมเรียนนะครับวันนี้ในห้องนี้ ไม่ได้มีหลายฝ่าย มีฝ่ายเดียวครับ ทุกฝ่าย มุ่งไปสู่การแสวงหาสันติสุข บ้านเราเกิดความรุนแรงมา สิบสอง ปี ผมกราบเรียนว่า ทุกภาคส่วนวันนี้ฝันหาสันติสุข และจะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ไปสู่สันติสุขนั้นโดยสันติวิธีให้ได้ วันนี้เกิดเรื่องวิกฤตครับ แต่ผมเชื่อว่าณ ห้องนี้เวลานี้พวกเราทุกคนจะช่วยกันก้าวข้ามวิกฤตนั้นให้ได้ ด้วยความจริงใจ ด้วยความจริงจัง ยึดกรอบสิทธิมนุษยชนและกฎหมาย ผมน้อมรับ ข้อพิจารณา น้อมรับข้อแนะนำ ของคณะกรรมการ ทุกท่าน เป็นพระคุณเป็นอย่างยิ่งและเรียนว่า จะนำไปปฏิบัติ เพื่อให้เกิดผลดีกับพื้นที่อย่างชัดเจนจริงจัง ความรุนแรงมาจากสองทิศทางครับ ทิศทางที่หนึ่งทุกท่านทราบอยู่แล้ว ว่ามีผู้ที่พยายามสร้างความรุนแรง ทิศทางที่สองผมยอมรับและทราบดี ว่าเกิดจากผู้ที่ถืออาวุธ ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งผมเองมีหน้าที่ควบคุม แต่ความรุนแรงอันนั้นอยู่ในกรอบกติกากฎหมายหรือไม่ การใช้ อำนาจหน้าที่ของเขา เกิดจากความหวาดกลัว เกิดจากความหลงในข่าว เกิดจากความหวาดกลัวหรือไม่ อันนี้ขอเวลาให้เจ้าหน้าที่และขอความยุติธรรม ซึ่งคณะกรรมการก็ได้กรุณามอบให้ ขอบพระคุณมากครับในความ เข้าใจการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ภายใต้วิกฤต ความหวาดกลัวย่อมมีมนุษย์ทุกคน นะครับ แต่อันนี้ผมเองไม่มีหน้าที่ชี้ ก็เป็น ในเรื่องของกระบวนการยุติธรรม แต่ผมกลับเรียนว่าถึงแม้ผู้เห็นต่าง ผู้ที่ก่อเหตุรุนแรงเอง วันนี้เราใช้แนวทางสันติชัดเจนครับ ในการปฏิบัติสี่ครั้งที่ผ่านมา ผมได้รับปากกับสภาอุลามะ ซึ่งท่านก็นั่งอยู่ณที่นี้ท่านประธานกรรมการอิสลามปัตตานี ในการปฏิบัติที่เจ้าหน้าที่จะต้องอดทนให้ถึงที่สุดในการควบคุมตัว และทำมาสำเร็จถึง สี่ห้า ครั้ง แม้แต่ผู้ที่มีหมายปวิอาญาสี่หมายห้าหมาย เราก็ยังปฏิบัติตามขั้นตอน โดยการเชิญผู้ใหญ่บ้านกำนันครอบครัวมาโน้มน้าวให้ออกมาแสดงตัว และเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมด้วยสันติวิธี เราทำสำเร็จครับ สี่หนมี ประจักษ์พยานชัดเจน แม้แต่ล่าสุด กรณี ที่มีผู้ที่ก่อเหตุรุนแรงวางระเบิดที่นราธิวาส แล้วก็ใช้ การ โน้มน้าวจิตใจให้รับสารภาพ ด้วยแนวทางสันติวิธีการเชิญตัว ก็ทำด้วยสันติวิธี เรียบร้อยงดงาม นั่นคือสิ่งที่ยืนยันเจตนารมณ์ว่า จะใช้สันติวิธี อย่างชัดเจน ในการก้าวไปสู่สันติความรุนแรงไม่สามารถก้าวไปถึงตรงนั้นได้ เรารับรู้รับทราบจะน้อมนำแนวทางของท่านไปพิจารณาแก้ไขครับ และผมเองในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาของกองอำนวยการรักษาความมั่นคง ภายในภาคสี่ส่วนหน้า ต้องขอกล่าวคำว่า ขออภัย ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่มีความรุนแรง ที่ไม่สามารถที่จะควบคุมเหตุการณ์ให้ไปสู่แนวทางที่ผมได้ให้นโยบายไว้ได้ ขออภัยต่อพี่น้องประชาชน ขออภัยต่อผู้ที่เป็นญาติพี่น้องของผู้สูญเสีย ขออภัยต่อท่านอธิการบดี มหาวิทยาลัยปัตตานี ขออภัยนะครับ ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นจะนำไปแก้ไข ขอให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วม ในการก้าวข้ามวิกฤตในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งผมเชื่อว่า วันนี้ วิกฤตในวันนี้ร้ายแรงครับแต่ถ้าเราได้พร้อมใจกันเชื่อและมั่นใจ ผมขอเรียกร้องความเข้าใจและมั่นใจ และจับมือกันก้าวข้ามไป เราจะทำงานอย่างโปร่งใสและตรงไปตรงมายึดหลัก มนุษยธรรม กรอบกฎหมายจริยธรรมครับผมขอขอบพระคุณทุกท่านครับ
ในส่วนของพนักงานสอบสวนนะครับ หลังจากที่เกิดเหตุในเรื่องนี้นะครับ พนักงานสอบสวนเราก็ได้ดำเนินการทันทีเลยนะครับ โดยการสอบสวนนี้ก็ได้ร่วมกับพนักงานอัยการร่วมทำการสอบสวนนะครับ ถือว่าเป็นคดีวิสามัญ นะครับ กระบวนการยุติธรรมเริ่มแต่วันนั้นเลยนะครับ ซึ่งบางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะยังไม่ดำเนินการ จริงๆแล้วพอเกิดเหตุคืนวันนั้นก็ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว นะครับ เริ่มตั้งแต่ที่แพทย์ไปชันสูตรพลิกศพ นะครับ แล้วก็พนักงานอัยการร่วมตรวจดูสถานที่เกิดเหตุ นะครับ สำหรับเหตุการณ์ที่คงไม่ต้องพูดถึงนะครับ ของกลางทั้งหมดนี่ที่พบในที่เกิดเหตุนะครับ แม้ว่าเป็นอาวุธปืนเองก็ตาม หรือวัตถุระเบิดปลอกกระสุนปืน เครื่องกระสุนปืนทั้งหมด อันนี้ก็นำส่งกองพิสูจน์หลักฐาน ก็เหมือนอย่างที่คณะกรรมการได้นำเรียนแล้วว่าตอนนี้อยู่ระหว่างที่ทางกองพิสูจน์หลักฐาน ซึ่งเป็นหน่วยกลางกำลังตรวจพิสูจน์ หรือว่าเชื่อมโยงกับ ผู้ก่อเหตุไหม หรือว่าการกระทำความผิดในเรื่องนี้หรือเปล่านะครับสำหรับความคืบหน้าทางด้านคดีนะครับ หลังจากที่มีเรื่องแล้วนะครับ ก็ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ ขึ้นมาชุดหนึ่งทำการสอบสวนนะครับ โดยทางจังหวัดได้ลงไปดู นะครับได้ร่วมกับทางพนักงานในการดำเนินการนะครับพยานหลักฐานทุกชิ้นนี้เราก็ได้ส่งไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับได้มีการสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุไป ยี่สิบเจ็ด ปาก นะครับซึ่งก็จะประกอบไปด้วยทางญาติผู้เสียชีวิตนะครับแล้วก็ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ ยี่สิบ รายนะครับแล้วก็พยานแวดล้อมตรงข้ามทั้งหมดนะครับตรงนี้ก็ได้มีการตรวจสอบเปรียบเทียบอาวุธปืน นะครับที่ยิงจากของผู้ต้องสงสัยแล้วก็เปรียบเทียบกับวัตถุพยานหลักฐานที่เจอนะครับซึ่งแนวทางในขั้นตอนต่อไปนะครับท่านไม่ต้องกังวลนะครับ ก็ผู้ที่กระทำผิดนะครับก็จะมีผู้ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำในครั้งนี้นะครับก็เราได้มีการมีหนังสือเรียกตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อให้มา รับทราบข้อกล่าวหาเพื่อจะดำเนินการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม นะครับซึ่งในเบื้องต้นก็ เดินมาต้นเดือนแต่เนื่องจากว่าผู้ที่ร่วม เกี่ยวข้องกับการกระทำในครั้งนี้ก็ติดภารกิจคดีสำคัญนะครับก็ขอเลื่อนไปนะครับแต่ท่านไม่ต้องห่วงภายในอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าก็จะดำเนินการเรียบร้อยทุกฝ่าย นะครับขอให้ท่านมั่นใจเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการยุติธรรมนะครับซึ่งทางท่านแม่ทัพเองท่านผู้บัญชาการเองแล้วก็ผู้บัญชาทุกระดับชั้น ได้กำชับมาว่าเรื่องนี้ให้ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมานะครับซึ่งคนละเรื่องกับการเยียวยา นะครับไม่ได้หมายความว่าพอได้รับการเยียวยาแล้วการดำเนินการกับผู้ที่เกี่ยวข้องจะไม่ดำเนินการเลยไม่ใช่นะครับเป็นคนละส่วนกันคือในส่วนของกระบวนการยุติธรรมการกระทำผิดนี้ก็ต้องว่าไปตามที่กฎหมายนะครับ ตรงนี้สุดท้ายนะครับใครผิดใครถูกก็ต้องไปจบที่ศาลนะครับทางพนักงานสอบสวนก็จะนำผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงของคณะกรรมการชุดนี้มาเป็นส่วนหนึ่งของสำนวนการสอบสวนนะครับจะไม่ปล่อยทิ้งไว้ครับมี สองสาม ประเด็นก็จะมาเกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับซึ่งอาจจะเชิญคณะกรรมการบางท่านมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนนะครับเพื่อ จะได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับเพราะว่าการตรวจสอบข้อเท็จจริงนี้ก็ถือว่าเป็นการตรวจสอบ ในเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับซึ่งไม่สามารถที่จะสรุปได้ในวันนี้นะครับเพราะว่าอาจจะต้องมีหลายอย่าง นะครับ ตรงนี้ในส่วนของพนักงานสอบสวนก็ขอให้ท่านมั่นใจ นะครับดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาและเราจะเอานำตัวผู้กระทำผิด มาลงโทษตามกระบวนการของกฎหมายนะครับขอบคุณครับ